ครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พีนนออ่น้องสุขุสุขคนเนอโมนี้กัออกบ้านหน้าคือเก่าพี่น้องออกบ้านหน้าหวยเนาะกัซึ่งกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องใช่ล่ะโตหน่อยมาสบาย,บบายดีสบายดีพ่อแม่พีน่น้องป่าลูกป่าลูกพ่อแม่พ่อแม่ป่าลูกเด้อสบายดีสบายดีพ่อแม่ป่าลูก S <S <S กลับสบม่ดีเลยปลาลุงทุกคนเออบรรยากาศในเขาในหนากับพ้นบาต๊กพี่นนอกมีแต่ยาข้นกับบต๊กพี่นนอกเอ,อ้ยมันต๊กมาเคลื่อนอย่างกับต๊กหน่อยเดียวเนาะต๊กค่อยค่อยแต่ว่าบอกแห้งต๊กข้าวเดียวบรรยากาศอยู่ห่งอยู่นะอันนี้ขึ้นนานพักนานพักเนา,นนะ,นานนะนานพักหอมมีละไรพอแล้วเฉียดปลูก จังเหมาะโมเดลของมานน่าหวยได้เหมือนก็ระเห็ดเนาะเห็ดน้าทางมันเป็นแปรกระแปะคู่แปะตาไปหลายตัวก็ซึงเดี๋ยวอีกน้อยหนึ่งกาจะไปเบิ่งต่อนเนาะไปไปเบิ่งต่อนไปยามเบิ่งต่อนก่อนแล้มันทีมีปลาด้วยเพอฝนตกมันขึ้นนน้อยหนึ่งอะไรเนี่ยกินเพลเนาะอะไรแนี่กินเพลต้องเหมาะหวยเด้พี่น้องเอ้ยมึอนี้ พยายามต่นท yeah, no. ี่เก่างป่าแต่ละตอนนี้เราจะพยายามต่อนก็ต um ้อพยายามบังต่อนก็มาหามีป่าแล้วต่อนกับหน้ากับเทียงกับบรอกไก่บันใดเนาะเทียงกับเทียงกับยืนต่อโอ้ย่างไม่ได้สิวินหัวเนาะต่อนก็ยู่งนะหน้าพี่น้องถึงย่างวิบินก็แม่เพอใช่ใบตั้งแต่ต่อนก็ สาพนโตกะมาจากไหนไม่ยามเนาะพอสาพน่นมโตกมกันก็บุมีบูมีปลาหรอกเขาก็่ตหาฝนตกเขาก็คือเบาเนี่ยมิตีหยาอนนึงก็มาหอดต่อเลยพี่น้องหน้ามันก็นบุมีหรอใช้แต่วาะหยาดมาประลุมันหมื่นลกเนาะมาดูซิ เลยมาตีมาตีมาตีมาแบบนีแต่ไม่อยู่บ่ออืมแต่ได้กินเพลยอยู่บ่มอมมี่นี่คือสิบริมผมไปหาึกคงตึกเฮเดบบะจักมีจกักโตเบิ่งดีๆมามี่นะเดบบะเครื่องตอนันมามี่อีกบ่อ เอียนเอิ่นกับบันึกเนาะมีพอตูพี่น้องเอ้ยมายามตอนพน้นโมตกมันกัะสิแนวน,นี้แหละต้องใช้ศิลปินกินเปินกับปูอืใช้สิลปินกินกับปูอยู่เทียงน่ะ เมือม่อเมือม่อเมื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 ่ออึบไม่ทมดอนเมใ่เฮ้ยไอ้ดอนเดี๋ยวฉใช่ใใชเปเก็บปูกั่งจ่องกักเน่เปนเก็บกระปู่อนี่ข่าวนะอย่า,า <ตำ S 2> ดอ่อ เมืองชุดเพิ e <attitudes> yani <c oughs> <c oughs> ่งไปเก็บกับปูนเนาะยานถึกแดดบ่เกิดเอาอันนั้นขันจอบไปขักเน่พามาได้ดเด้อเพิ่นบ่มีแนวกินเพลิพี่น้องเพิ่นไปหาหลอดเก็บกระปูแต่บัวเพิ่นสิได้จักโตัวจะถาเบิ่งตัเพิ่นมาอ่ะพูดเลยเข่าก็เคี้ยวแล้วเนาะเคี้ยวอุ้มกันได้ถ้าแต่ฝนตกมาโอ้ยนั่นเนาะ อาหารพักนองพี่น้องอีปอ้อเรเห็ดใบเพิน่นมาอยู่แต่หนะ้าเพิ่นหาเบียเก็ดเนาะม่มเบียเก็ดมาเดีวได้จักโตเคยตัโต <laughs> จะได้ยังกินเพลียนมาดิกระพ่นักภูตุยพอแล้วหามาอ่ะสี่โตบ<อ>่ตใส่เอามาเบิ่งดูพอแล้วเก็บมาใส่่ฮะปเก็บมาใส่ถือแค่บาจากโอ้ทุกท่นรับประทานแแฮอืม อยู่ไฮน่าม่มีพ่อตโตบ่เพื่อนไปดอกหากระปูบรายพ่อตโตเกือบบได้อันนั้นชั้นเพล <c> ่ <oughs> ดีนะทีอันนั้นมีกระปูทีพอเตีเ้ยแค่ได้แล้วอันนั้นค้างไหวเนาะสะบายละโอ๊ดจ้า <c oughs> มีแต่เพื่อนดอกกินคอยยังมาคอยกินแล้วนะเนาะคอยกับน้ำคิงอันนั้นน้องน้ำคิงกินแล้วแล้วกินเนี่ยังจะกินเนี่ยังฮะ อาหารคอยกันบอกกินกับว่าคามน้ำคิ้งกับพื้นอันนั้นกินนุ่มคอยกกินกับคามเจ้าเซียดจังได้กินเมนูจัก,กจีกับปูกระเสบดีเนาะมันดีแล้วคาซิพ่างถูจาถูจาปาดุปินนามาพิตี้ ผีดปีนนาใส่แม่พีต่ตีอือส่ถูกงามๆถูจ้าปลาดุ้งฮะพระวันหนานี่ถูจ้าไหมเอาบอไปด่าหนิเอาบ่ฮะเอาบ่าเลยถูจ้าง่ามๆถูจ้าง่ามๆผิดจีอีปูพี่น้องเอ้ยกินข้าวเพ็ดอหานบันฮนะมาดุกเลยแหละ เดี๋ยวปืเ๋้วกูยาแล้วเขาจะกินบนเดียวค่ะกะปูเออกรตาเจ้าเลยยงนำกินกินอย่างยี้ออใส่จับปรกเอากินปูใช่ให้อีปูอีปูอีปูอ่ะใช่ครับกินน้อยนึ่งใชก่อนกินน้อยหนึ่งจะนอนนะลูกมาเห็นกับเขาจะสมอืมเห็นเลย เบเนาะอาหารเ,าเะ,ะ,ระเนาะง่อปลาแดกแล้วนี่ <c oughs> จเจ้าปลาแดกเออปลาแดกเนี่ยมีปลาแดกมีเนาะใหม่สมเนาะกระปูอาหารเพื่อนพืน้นกินผู้เดียวเพืพ้นอีกอาหารคือความจริงพี่น้อง <c oughs> บ่ได้แสดงเอายังพอองมม่อหรอ่แม่าว่าอันนั้นเห็ดคือบ่มีของกินของอยากเนาะที่จริงหันตั้งจริงหันคิดว่า คนโตมันคืนเนี่ยน้อยหนึ่งกับพวกแห้งเราคือปลาปลามันชิลงคือป,ปาลาปลารุกมันชิลงตอนเออพอแต่ละมือมากอ่ะครับอีพอเรามาเราพยายามตอนกับไรพอได้กินนะเออแม่บาดเท่ามากมือเนี่ยมันบาไรแล้วห้าวี่ขลาดเขาไปซื้อของกินนะเออมาลองก็เลยกินกับปูซะซึ่งแม่น้ำคี้งพิ่นกินอันนี้มะกามเปียะมะกามเปียกินกับข่าคองมากมนะันชื่อมากออนอน้คีง้งหันกินนมนะพี่น้องเลย เดี๋ยแต่บุรอนี่ท่านได้กินกับบริสุข้องกินมาไว้แต่ตบาทเนาะคิดว่ามันสีได้ปลาเฮ้ยหันมากระเสบกระเสะพี่น้องเอ้ยกระเสบกินกระไดเดะสบายสบายยืมแบบง่ายอ่พ่อแม่กินยังไงยามาแต่ลูกอิ่มพ่อแหละพ่อใจโอเคพี่น้องกินเขาเออจะนอยเขากินเขาเดี๋ยวมันแดดบุษธ์กสิกพากันเขาเมื่อแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเวลร่าซ้ำโมปลายเลยพี่น้อง เาก็ชีเลยเขาเมื่อเขาเมื่อบานเอาแล้วเฮียยืนอยู่ห่างหมดแดงใสสวมน้าหน้าดนตอดจริงเมื่อเมือล่ะฮะเปล่านางนี่แหละเมื่อบอกเมื่อเปที่ไหนลงเหือลงเหือลงเหือ ไปอะีนออเ่เมื่อเมื่อตากันเมื่อกัะเนาะเมื่อร้อยร่อยเมื่อเนอะตอนนี้ก็น้อมใส่้างไีเขาพี้อเออยู่ใกล้ๆเตียงเนี่ยกรสร้างไส่แกงแซบแซบได้กรน้อยเอ็พี่นะเฮ้แกงแซบแซบนะมันหอมดีอได้กรนน้อม่จูดกอะน้อยได้ท่ไนะใช่เนอะันานี้เอาวัตวของนีลืมหมวอ มึงยานอะพิษกันกับเมนของน้องพิงเดนียเกื่อบุหถ่ายคลิปพิปอชหน้าที่กองนาทีสัเนี่ยนากันกระยัวเลย นี่เพิ่นเตรียมเครื่องคองมาว่ะยังไดิเ <c oughs> พินพ่นจิเมื่อเพิน่นจิเมื่อเพิ่นเพิ่นจิเมื่อกับดุเพิน่นคอยแล่น้องมาเอาแล่น้องมาอุ้มน้ำกิ้งเนาะกาบขึ้นเพิ่นพายเพื่อนเพิ่นหัวใช่รู้กาบมาเพ้อนเลยทำทาไปสัญลัมาลงมาตีไปเขาวนี่นี่นอนน้ำกิง้ง กีเอ <rude S 2> ่ะมื level, ่อเนาอวันนีเน้โอ้เลยเช็กนี่นี่นละอู้ปลาเฮ้ยเห็นปลาปลาอเพาะงยางนี่น้อตปลาย่าาดกนนน้ำับ่เลิกแลพี่น้องบ่ต้องมาอันับคน้าพอเอฟซีเห็นเอฟซีเม็นมาว่ะ ข้าวนาส่เสือสุ่มฉีกหมืน้องน้ำค้งแน่น้ำมันโบกเลยนะน้ำมันโบกเดี๋ยวพี่น้องอันนี้อนไหนน้ำขึ้นท่ากับพอคอยเอาลูกมากนาะเวลาหนามแห้งนามมันเะฮากับเมื่อไรเอาน้ำเค้งมาน้ำดอกอันนี้นามมันเีียนแห้งี่ยนามมันบดไหลเสมอพี่น้องแม่พี่น้องซ้ำนี่นึงกินเลยอ๋อนี่น้องนึกถึงเลยน่ะยืนกับเตงมาั่นจบตอนนี้ฮะก็ร่างขี้เขื่อเมื่อพี่น้อง ពីតាមមកមឹងអត់គင်းយកងើហេថាំដែរ3មុតផ្អាយ4នេះអឺកាយផងវិញពីងមឹងតនខ្ជាគឺអាកាសក៏យិនឌីមួយផៃឆៃវេតថៃម៉ေါងណោះមិនធឺណាស់មិនធឺពីບໍ່ໄດ້ពីនេះពីងអើយតារាពីហមឧឹតឡ นพาดีๆพาดีๆพาดเขาพุ่มซะบ่ักเนาะพุ่มเขาพุ่มพ่อินเช็ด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 อ้ยยเขาอุ้มพ่กินเช็ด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 นอนนังยี่ว้า ียายบรรยากาศตอนไผ่เหือพี่น้องตอนเมื่อสบายดีนะรูสบายดีนะนะโอ้ยเยอยเบื่อขอืนอาปากเลยโอ้ยแดดเด็ดเด็ดเดแดการเชอดท่าเลยพี่น้องข้างหนาเนาะ เดดโอ้โทรศัพท์ตกหนามปุ๊มนนี่วอยพูดีเบิดเลย,สยใส่ไม้เซลฟี่เลยพี่น้องเซลฟี่ถ่ายโทรศัพท์ปูาหางบ่มีกล่องเนาะอันนี้คือจิ๊บเนาะคนใส่จิ๊บแซ่ไว้เนี่ยนะแล้การะจ็กถือบ่ถือรล่าพี่น้องแต่ว่าจิ๊บเขาก็มีกันเนาะอยู่เตียงบริใสมันบ่ถือ หอด่าเลยพี่นะแดดจีจอเถื่อนแบนี้เนาะโอเคไปท้ยเมื่อเด็กายทางเมื่อพอไปพี่น้องเมื่อกเนาะระยะถางมาหน้าหัวจนเป็นซงไหนซำไหนจักิโรเออ เลขฝันเนาะพี่ห้องเห็นบ่มฝันพื้นดัง i ใหญ่อู้ววเห็นเนี่ยอ๋อมาเดินาสนี่ดิส่มก็่ะแล้วออกปัชานอจิมเอาเนาะ พอว่าตอนนั้นบาสิมาเอาแล้วพี่น้อ,เองเห็นบ้านนี่ที่แดดบาสิมาเอาเตรียมอุปกรณ์บาสิมาเอา,า,อาล้วมันท่านมีรางก็ไ,ได้ถ่าออกพันซาแดดเนาะอาจังสิมาเอามีช่องห้างห่างตัวหนึ่งอยู่หัวหน้าหัวหน้าตัวนั้นูตัวนี้ห่างมากถ้าออกพันซาหนูนจะไปเอาบาสเดียวไปสองแม่ลูก ติมันแดดนะเว้ยไปกันดีกว่าไปเที่ยวกันปินหัวนะครับโอ้มันักถ้าเงนบ่หอดนะไปขี่รถบ่หอดนะมันต้องขามห่วยมาไหนกันย่างไปอีกจนหอดบ้านจนห่อนในบ้านปุ๋นเนาะ นี ovan. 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 Ideally, London, ่ว <produ> <le> ่านะยะทถางกับระมาณสี่ลอกิโลเมตรฮะสามสี่อเมตรฮ่าอนะประมาณหาล่หา่อเมตรนี่ก็มันก็สี่ริต อันนี้ก <c ười> ็ะหวยหอยตัวนี้ก็ต้องไปใส่เสะเนาะใส่เสะโดนอันนี้หอนบ้านนี่บอนก็สังไวสูงซุงขนาดคือเป็นบ้านแต่ว่าก็ยังมารออยู่โน่นพูนอยู่โน่นติดทางใหญ่เห็นปลายิงหรืปลาชิ้นหน่อยอันี้

ตามม่ปายปนปคนะหอนพี่น้นนองเอ้ยแดดพ่นมาตกขึ้นก็เอาบ่ออาอ่างนึ่งก็จะเป็นในบานเนาะในบานปักกล้วยแตกพูนขึ้นไปเถอะเป็นบานมารอนเนาะพวกแมผู้นะ่างคนทาัทานั่ก็เป็นบานคนนี่หน้ามารอนกันนี่แหละ ย่างรัดไปเลยเนาะรถวันนี้จอดวันนี้จอดตากแดดรถมอไซค์ห้างนี่น้าเด่นน้าดำบ้าเนาะกับชาวนาผีนี่กับชิจ้าร้องเพลงตอนนี้เริ่มพายเนาะขอบใจขอบคุณทีเบิ้งพวกข้าจนจบคลิปเนาะกับฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกข้างนลายเด้อเพื่อกำลังใจน้องน้ำิีเนาะ สบายดีเพื่อมีกำลังใจเห็ดคกิบพี่น้องสบายดีเจอกันคลิปหน้า